จังหวัดสกลนครเราได้รับการจัดสรรวัคซีนมาทั้งหมด 8,560 โดสนะครับ ผู้รับบริการได้ 4,280 คนนะครับสำหรับโรงพยาบาลสกลนครนะครับได้รับจัดสรรมาทั้งหมด 3,190 โดส ซึ่งจะฉีดได้ 1,595 คน หลังฉีดพบว่ามีอาการข้างเคียงเล็กน้อยนะครับ 72 ราย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผื่น มีคลื่นไส้อาเจียนปวดหัว แล้วก็ปวดบวมแดงร้อนบริเวณที่ฉีด หลังจากที่ได้รับการรักษาก็อาการกลับเป็นปกติทั้งหมดแล้วครับ ทางรัฐบาลเองเนี่ยนะครับเป็นห่วงเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและบุคลากรด่านหน้าของเรานะครับ เพราะว่าต้องสัมผัสกับผู้ป่วย กับผู้ที่มีโอกาสเสี่ยงต่อการติดเชื้ออยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการจัดสรรวัคซีนเพื่อจะมาฉีดในช่วงแรกๆนี้ ทางรัฐบาลจึงมุ่งเน้นไปที่กลุ่มบุคลากรทางด้านการแพทย์ทั้งสาธารณสุขรวมทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็มีบุคลากรด่านหน้าทั้งหลายที่มาช่วยในการป้องกันควบคุมโรค Covid-19 ในครั้งนี้ครับสำหรับขั้นตอนในการฉีดนะครับผู้ที่จะรับการฉีดเนี่ยจะรับการสำรวจ แล้วก็ ขึ้นทะเบียน มีเป็นบัญชีรายชื่อที่จะได้รับการฉีด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบุคลากรที่อยู่ด่านหน้าที่มีหน้าที่ในการที่จะให้บริการ กับคนไข้ แล้วก็เกี่ยวข้องกับคนไข้ที่เป็นโควิด -19 แล้วก็พอได้ขึ้นทะเบียนเสร็จเนี่ยนะครับ เราก็จะนัดเวลา กันมาฉีดนะครับ โดยจะมีการลงทะเบียน มีการตรวจสอบรายชื่อ เป็นผู้ที่ขึ้นทะเบียนหรือไม่ แล้วก็จะมีการตรวจเช็ค ตรวจวัดความดัน ตรวจวัดไวทัลไซน์นะครับ นอกจากนั้นก็จะดูประวัติในเรื่องของการแพ้ต่างๆ รวมทั้งแพ้วัคซีนด้วยนะครับ หลังจากที่ตรวจสอบประวัติเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะดำเนินการฉีด หลังฉีดก็จะให้พักดูอาการ 30 นาที หลังจากดูอาการว่าไม่มีอาการผิดปกติอะไรแล้วก็จะให้ลงทะเบียนหมอพร้อม เพื่อที่จะติดตามตัวมาฉีดในครั้งต่อไปด้วยครับ สำหรับจังหวัดสกลนครแล้วนะครับ ณ ปัจจุบันถึงวันนี้นะครับเราพบผู้ป่วยติดเชื้อ Covid-19 ทั้งหมด 41 ราย ซึ่งกระจายอยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆ ในจังหวัดสกลนครเราทั้งหมดนะครับสำหรับโรงพยาบาลสกลนครเนี่ยมีผู้ป่วยอยู่ทั้งหมด 16 ราย ซึ่งทั้ง 16 รายเนี่ยก็อาการยังอยู่ในเกณฑ์ปกติดีอยู่ครับ การควบคุมป้องกันโรค Covid-19 ในพื้นที่ของจังหวัดสกลนครเราเนี่ยนะครับเราคิดว่าเราป้องกันได้ค่อนข้างครอบคลุมแล้วล่ะนะครับแต่ที่สำคัญที่อยากจะฝากก็คือว่าผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับสัมผัสกับคนที่ติดเชื้อที่ทางรัฐบาลหรือทางจังหวัดได้มีคำสั่งให้กักกันตัวเนี่ยนะครับต้องขอความกรุณาท่านกักกันตัวโดยเคร่งครัดนะครับไม่กักกันตัวแล้วออกไปในที่ชุมชนนะครับไม่กักกันตัวแล้วออกไปห้างไปเซเว่นไปอะไรต่างๆท่านต้องอยู่บ้านสวมหน้ากากอนามัยไว้ตลอดเวลาล้างมือบ่อยๆแล้วที่สำคัญก็ดูแลตัวเองถ้าหากว่าท่านมีไข้ มีไอมีอาการผิดปกติอะไรต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเราเพื่อจะได้นำท่านมาตรวจวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือจังหวัดสกลนครเราเนี่ยนะครับได้ประกาศ ให้ผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดพื้นที่เสี่ยงสูง18 จังหวัดต้องรายงานตัวเข้าจังหวัดท่านต้องกักกันตัว14 วันแต่ในกรณีที่ท่านมีความจำเป็นนะฮะจะต้องมาปฏิบัติภารกิจปฏิบัติราชการต่างๆหรือติดต่อธุรกิจต่างๆเนี่ยนะครับทางจังหวัดสกลนครเราก็ผ่อนปลนให้โดยขอให้ท่านนำผลการตรวจที่ไม่เกิน72 ชั่วโมงมายืนยันกับทางเจ้าหน้าที่ของเรา ท่านก็จะสามารถไปปฏิบัติภารกิจต่างๆได้หรือท่านไม่ได้นำผลมาด้วยทางโรงพยาบาล ในจังหวัดสกลนครโดยเฉพาะโรงพยาบาลของรัฐทุกโรงพยาบาลสามารถที่จะตรวจให้กับท่านได้ แล้วท่านนำผลเนี่ยไปยืนยันกับทางเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อจะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจต่างๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าท่านได้ผลนี้แล้ว ท่านจะไปได้ทุกที่ต้องเลี่ยงในที่ชุมชนนะครับต้อง ดูแลตัวเองนะครับโดยเฉพาะการสวมหน้ากากการล้างมือการเว้นระยะห่างจากผู้คนอื่นๆนะฮะแล้วข้อสำคัญอีกอันก็คือว่าถ้าท่านมีอาการผิดปกติต้องรีบพบเจ้าหน้าที่ของเราเพื่อที่จะได้รับการประเมินและได้รับการตรวจวินิจฉัยโดยเร็วครับ